เธอเคยถามตัวเองไหม ว่าในวันที่เราตัดสินใจเงียบหาย อีกฝ่ายจะคิดถึงเราบ้างไหม ในช่วงแรกของการ No Contact ใจเรามักจะเต็มไปด้วยความสับสน ความหวัง และความเจ็บ เหมือนยืนอยู่ตรงกลาง ระหว่างอดีตที่ยังรัก กับปัจจุบันที่ต้องพยายามไม่ทักเขาอีก ทุกครั้งที่มือเราเผลอจะเปิดแชท ใจเราก็ถามซ้ำๆ เขาลืมเราไปแล้วหรือยัง เขายังคิดถึงเราบ้างไหม บางครั้งการหายไปเงียบๆ ไม่ใช่เพราะเราต้องการให้เขาคิดถึงเรา แต่เป็นเพราะเราอยากให้ตัวเองได้พัก ได้หยุดวิ่งไล่ ได้ถอยกลับมาหายใจ และในความเงียบนั้น เชื่อไหมว่า เสียงมันดังกว่าที่คิด อีกฝ่ายอาจไม่ได้คิดถึงเราทันที แต่อย่างน้อย เขาจะเริ่มสังเกตว่า วันนี้เธอหายไป ความเงียบของเราจะทำให้อะไรบางอย่างเริ่มเปลี่ยน จากความเคยชิน เป็นความว่างเปล่า จากความสบายใจ เป็นความคิดถึง ใช่ มันอาจไม่เกิดขึ้นทันที แต่อย่าลืมว่า คนบางคน กว่าจะรู้ว่าใครสำคัญ ก็เมื่อเขาไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว ถ้าวันนี้เธอกำลังสงสัย กำลังคิดวนอยู่กับคำถามว่า เขาจะคิดถึงเราบ้างไหม ฉันอยากบอกว่า แม้เขาไม่คิดถึงวันนี้ ก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่คิดถึงเลย การที่เธอหายไป มันจะทิ้งร่องรอยบางอย่างไว้ในใจเขาเสมอ แม้จะไม่มีคำพูด ไม่มีข้อความ แต่ความเงียบนี้จะกลายเป็นบทสนทนาที่เขาต้องตอบกับตัวเองว่า เธอหายไปไหน ทำไมถึงไม่กลับมา หรือว่าเธอไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วจริงๆ ขอบคุณนะ ที่เธอยังพยายามเข้มแข็ง ทั้งที่ใจยังคิดถึง ขอบคุณที่ยังอยู่กับความเงียบนี้ แม้มันจะเหงาและเดียวดายเหลือเกิน อย่าลืมว่า เธอไม่ได้หายไปเพื่อประชดใคร แต่เธอเลือกที่จะเงียบ เพราะเธอเริ่มรู้แล้วว่า หัวใจของเธอก็สำคัญไม่แพ้กัน บางวันเขาอาจคิดถึง บางวันเขาอาจไม่รู้สึกอะไร แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เธอควรยึดไว้เพื่อพิสูจน์คุณค่าตัวเอง เพราะต่อให้เขาจะคิดถึงหรือไม่ก็ตาม สิ่งสำคัญที่สุดคือ เธอต้องไม่ลืมที่จะรักตัวเองก่อน และสุดท้าย ขอให้ความเงียบของเธอในวันนี้ พาเธอไปเจอกับความสงบในใจที่แท้จริง